กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระพฤหัสบดีและพระจันทร์ได้จุติยังโลกมนุษย์ และได้เกิดเป็นพระเคราะห์ชาติเวรขึ้น
เอ๊ะไปไหนของเขานะบ้านช่องไม่อยู่ว้าย สวัสดีจ้าพ่อหมื่น
เอาแม่ฉาย มาหาแม่ชุ่มเหมือนกันหรือ
ใช่จ้ะแต่พี่ชุ่มนะไม่อยู่ไม่รู้ไปไหน
อืม
สงสัยจะไปหาของกันในป่านะจ๊ะ พ่อหมื่นมีธุระอะไรเหรอจ๊ะ แต่ว่า
อืม
ยังไม่ถึงเวลาส่งสวยหลวงนี่จ๊ะ
อ๋อไม่มีไม่มีปลาปลาไม่มีอะไร ไอ้ฉันน่ะ ก็แค่มาเยี่ยมเยียนสารทุกข์สุขดิบบ้าง ว่าแต่แม่ฉายอะสบายดีไหมล่ะ
<laughs> ค่ะก็สบายดี พอจะ
อืม
พึ่งพาลูกผัวได้ เป็นห่วงก็แต่พี่ชุ่มนี่แหละ เฮ้ย ตั้งแต่ต้นปีที่ผัวแกตายก็เหลือพี่ชุ่มนางจัน ปีเนี้ยไม่รู้จะมีข้าวสารพอส่งสวยหลวงหรือเปล่า
เอ้า นี่ถ้าไม่มีก็แย่เลยทีเดียวนะ อาจจะโดนยึดไร่ยึดนาหรือบางทีเนี่ยนะ จะต้องไปเป็นข้าทาสหรือไปเป็นไพร่เลยทีเดียวนะ
ปีนี้มัน แล้งหนักอะจ้ะ ข้าวสารอาจจะไม่พอส่งสวยหลวง เอ่อ พ่อหมื่นพอจะ
นี่แม่ฉายจะให้ฉันปิดบังเบื้องสูงหรือ
เปล่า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  ฉันขอโทษนะจ๊ะพ่อหมื่นฉันขอโทษจ้ะ
เฮ้ย
ขอโทษจ้ะ
เอาหน้าเอาหน้า ไม่เป็นไร ไอ้ข้านะ ก็พอจะมีหนทาง แม่ฉายอ่ะ ไปบอกกับแม่ชุ่ม ว่าให้นางจันน่ะ มันมาเป็นอนุของข้า
ไม่
จัน
เป็นตายร้ายดียังไงกูไม่ยอมเป็นเมียมึงหรอกไอ้หมื่นหัวงู มึงมึงรีบออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะไม่งั้นกูจะแพ่นกระบาลมึงให้ยับ
จัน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 ใจเย็นๆนะ พ่อหมื่นพ่อหมื่นกลับไปก่อนนะนะเดี๋ยวฉันบอกพี่ชุ่มให้นะ
ไม่มีทางหรอกนะฉายแม่ไม่มีวันยอมยกฉันให้คนขี้ช่อถอยสะทุนอย่างมึง และมึงอ่ะอย่าหวังจะได้เห็นขาอ่อนของกู
เออ จำเอาไว้ แล้วเราจะได้เห็นดีกัน
พ่อหมื่นใจเย็นๆนะจ๊ะ
นี่
พ่อหมื่นใจเย็นๆ
โอ้ย
ไอ้มือมันโกรธแล้วเห็นไหม ไอ้แค่เป็นอนุอ่ะมันจะเสียหายอะไรไอ้นี่มันเด็กดื้อจริงๆเลยนะถ้าเกิดอะไรขึ้นอ่ะข้าไม่เกี่ยวเว้ย
ไปฉันบอกให้ไปไง มาเนี่ย
ท่าน
ไป
ขอละข้าไม่มี
ไม่มีก็ต้องไป
ข้าไม่มีจริงๆ
มา
พี่จันพี่จัน แย่แล้ว เหมือนลุงมาเหมือนลุงมา
แม่
ข้าขอละนะ
ไม่ได้ถ้าไม่มีส่วยของปีนี้นะยังไงเจ้าก็ต้องถูกจับไปเป็นไพร่หลวง
ก็ปีนี้มันแรงขนาดนี้ข้าจะเอาสวยที่ไหนมาให้เยี่ยงไรเล่า ข้าขอแล้วนะ
ไปไปไป ฉันบอกให้ไปไงไป ไม่มีก็ต้องไปเป็นไพร่หลวงไปฉันบอกให้ไปไง
แม่
ไป
ข้าไม่ไปข้าไม่ไป
ไป
ข้าขอแล้ว
ฮะ
แก
ไป
ปล่อยแม่ ไป
ลูกแม่ ลูกแม่ แก แกทำลูกฉัน
เมื่อพระจันทร์ดาวสองโคจรถึงพระพฤหัสบดีหรือดาวห้าในเรือนชะตาแล้วมีโอกาสที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยบริเวณทรวงอกและให้ระวังศัตรูจะคิดปองร้ายและที่สำคัญให้ระวังเรื่องที่จะมากระทบจิตใจและหากพระพฤหัสบดีหรือดาวห้าโคจรถึงพระจันทร์หรือดาวสองในเรือนชะตาแล้วมีโอกาสที่ผู้ใหญ่จะให้โทษ